ปิยังกระสูตร สมัยหนึ่ง ท่านพระอนุรุทธะอยู่ในพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ก็โดยสมัยนั้นแล ท่านพระอนุรุทธะลุกขึ้นในเวลาใกล้รุ่งแห่งราตรี แล้วสาธยายบทแห่งพระธรรมทั้งหลายอยู่ ครั้งนั้นแล นางยักษินีผู้เป็นมารดาของปิยังกระ ปลอบลูกน้อยอย่างนี้ว่า ปิยังกระ อย่าส่งเสียงอึกกระทึกไปเลย ภิกษุกำลังสาธยายบทพระธรรมทั้งหลายอยู่ อันหนึ่ง เรารู้แจ้งบทพระธรรมแล้ว ปฏิบัติ ข้อนั้นจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เรา ปิยังกระกล่าวว่า เราสำรวมในเหล่าสัตว์มีชีวิตทั้งหลาย เราไม่กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ เราศึกษาทำตนให้เป็นผู้มีศีลดีนั่นแหละ เราจึงจะพ้นจากกำเนิดปีศาจ